สวัสดีครับ อยู่ที่รวมทรัพย์ฟาร์มยามบ่ายวันเสาร์ วันนี้เขาแห่นาคกันตื้มตื้มเลยเสียงเขาบันเทิงเริงรมย์มากเลย ส่วนเรากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่ครับ วันนี้ ไม่ได้จะว่าอบโอ่งก็ไม่ใช่ วันนี้ผมทำหนูย่างลมควัน สำหรับไปส่งให้ลูกค้า อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาครับผม ไกลอยู่เหมือนกันเนาะ อบสวยๆส่งให้ชิมเผื่อจะติดใจ วันนี้ ให้ดูก่อน แล้วจะพาไปเอาหนูเนื้อ อยู่ที่บ้านของ น้องนกนะครับ ผมให้น้องเขาทำให้ เมื่อเช้าหยิบไป บางส่วน เดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าหลัง จากทำเป็นหนูเนื้อพร้อมขายมันจะเป็นลักษณะยังไง ตอนนี้ดูหนูเนื้อพร้อมเสิร์ฟก่อนดีกว่า กำลังสวยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่นู่นกันต่อเลย เดี๋ยวมาเล่ากันหลังจากจบเรื่อง รับหนูมาแล้วครับ ได้มาอีก เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ช่างเท่าไหร่นะ
10 กิโล
ไม่ใช่สิ10 กว่าไม่ใช่ 10 กิโลพอดี
10 กิโล 10 กิโล
10หนู18ตัวครับ ได้หนูมา10 กิโล ไซส์กำลังย่างสวยเลย นี่เอามาดูต่อ ที่ย่างไว้เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ โอ้โห เป็นไงล่ะครับ เนี่ยไซส์ประมาณนี้แหละครับ ไซส์ตัวที่เอามาตรงโน้นน่ะ ผมชักอยากจะเอามาย่างขายเองทั้งหมดแล้วดีไหมฮะไม่อยากส่งแล้วหนูมันสวยครับ ถ้าหนูมันสดมันสวยนะ เวลาย่างมันจะออกมาสวยอย่างนี้แหละครับ โอ้หนังจนปีอะเนาะ สุดยอดไปเลย หนูย่างลมควันอ้อยครับยี่รวมทรัพย์ฟาร์ม อันนี้ล็อตนี้เฉพาะล็อตนี้ในส่งของพี่ชายคนหนึ่งอยู่ทางหาดใหญ่สงขลา ก็คงไม่ได้ย่างทุกวันนะครับ มีเวลาค่อยย่าง โน่นยังมีอีก อาจจะสั่งก็รีบสั่งนะครับ วันนี้ย่างให้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง หลังจากนี้อาทิตย์หน้าไม่ว่าง อาทิตย์ถัดไป2 อาทิตย์นะครับไม่ว่าง โอเค เดี๋ยวขอย่างต่อก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรียบร้อยครับ ได้ที่แล้ว กำลังน่ากินเลย พร้อมส่ง พร้อมเสิร์ฟ แต่ผมต้องเอาไปแช่เย็นก่อนนะ ก่อนจะนำส่งเพราะว่าลูกค้าอยู่ทางไกล โอ้โห วันนี้โชว์ของกินอย่างดีเลย นะครับทำให้ดูเพราะอะไรวันนี้จริงๆอยากจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องการขายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการเลี้ยงเนี่ย มันเลี้ยงยังไงก็ได้อะพูดจริงๆนะต่อให้เราไม่เลี้ยงเลยเราปล่อยให้มันเติบโต ออกมากันเองมันก็ยังได้เลยเพียงแต่ว่าเราต้องจัดสรรพื้นที่ให้มันดีๆหน่อย พูดย้อนไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่แหละพอดีเพิ่งไป หาพี่ท่านหนึ่งมาที่ทาง หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับก็ท่านก็ ทำร้าน ขาย เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะฮะ สินค้าเกี่ยวกับการเกษตรหลายสิ่งหลายอย่างครับพวกปุ๋ยพวก ต่างๆนานานะมีหลายอย่างเลยแกก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมคนมาซื้ออาหารไปเลี้ยงหนูเยอะจังเลยช่วงนี้ ก็เลย อยากลองเลี้ยงบ้างก็ปรากฏว่าไปนั่งฟัง แกบอกว่าโอ้ไปเลี้ยงรวมกันในบ่อรวมมันก็ออกลูกออกมาก็ออกไม่ใช่ไม่ออกนะมันก็ผสมกันแล้วก็ออกแต่เนื่องจากว่า พื้นที่มันอยู่ด้วยกันเยอะนะครับพอลูกหนูเริ่มโตเดินออกมาไอ้ตัวใหญ่ก็กัดเละแกบอกว่ารวมๆกันแล้วรวม300ตัวที่สูญเสียไป ตั้งแต่คลอดเดี๋ยวออกมากัดบางวันก็เกลื่อนอืดอยู่เป็น10ตัว การจัดสรรพื้นที่มีส่วนครับอย่าไปแออัดกันเลยถ้าเราอยากจะเลี้ยงให้มัน เป็นเชิงสร้างรายได้จริงๆนะครับเราต้องหวังผลนะ เรา ไม่ใช่ว่าจะมาศึกษาลองนั่นลองนี่มันมีคนลองให้หมดแล้วครับอย่าไปเสียเวลาเลยเลี้ยงให้มันถูกไปเลย เอาให้มันได้ผลให้มันได้ขายให้มันสร้างรายได้ให้เรา จริงๆมันสนุกกับการเลี้ยงหนูครับ แต่มันสนุกอ่ะจะบอกว่าใจรักผมว่า เราแยกแยะให้ถูกบางทีเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาชีพก็ต้องให้มันมีผลตอบแทนนะครับอย่าไปทำตามอำเภอใจเห็นคนนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ลองไปเรื่อยๆถ้ามีทุนเยอะเอาไปเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยเรามองให้มันเป็น บางคนเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วนะครับเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วทำแล้วต้องสำเร็จถ้าจะทำให้สำเร็จก็ต้องเลือกวิธีการที่มันถูกต้องไปเลย ที่ผมพยายามแนะนำเนี่ยเพราะผมก็ลองผิดมาเยอะครับผมไม่ได้บอกว่าผมทำเก่งที่สุดนะมีคนเก่งกว่าผมน่าจะเยอะอยู่หรอก แต่ผมเจอสิ่งที่ผิดพลาดมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเริ่มทำจากไม่มีคนแนะนำ เราก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็ลองผิดอย่างที่ว่านั่นแหละพอลองผิดเยอะ ลองตั้งแต่การเลี้ยงหลังๆเนี่ยจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยพูดถึงการเลี้ยงผมจะมาพูดถึงการขายเพราะว่าหลังจากเลี้ยงไปแล้ว เราเลี้ยงไปทำไม ถ้าไม่ได้ทำเล็กๆเลี้ยงเพื่อกินเราก็จะต้องเลี้ยงเพื่อขายเพื่อสร้างรายได้ใช่ไหมครับทีนี้จะขายยังไง นี่แหละที่ผมพยายามเล่านี่วันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีการหนึ่งของการขายนะครับทำให้น่ากินทำให้สวยอันนี้เนี่ย ผมก็ส่งไกลนะ ชัยภูมิไปสงขลาหาดใหญ่นี่ไม่ได้ใกล้นะครับ ก็เห็นได้ว่าตลาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบขายตามหมู่บ้านแล้วล่ะทุกวันเนี่ยเนื่องจากว่าระบบโซเชียลมันออนไลน์มันเห็นกันเยอะถ้าเราทำออกมาดีแล้วมันน่ากินนะครับ คนที่อยู่ทางไกลๆเขาก็อยากกินเขาก็มีโอกาสจะได้กิน มันมีวิธีการหลากหลายที่ทำให้เราส่งได้ทำให้มันสามารถไปถึงมือผู้ที่ต้องการกินลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับ มันทำได้นะครับ เนี่ยเป็นอีกวิธีการหนึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าเหมือนกันจากหนูกิโลละ200 <coughs> หลังจากย่างแล้ว ไอ้มันก็เกือบ มันน่าจะได้300อยู่นะตัวละ150 2ตัวโลก็เป็น300แล้วนะก็เพิ่มมูลค่าไปอีก100บาท ก็ใช้เวลาในการย่างหน่อยครับประณีตหน่อยนะเพราะว่าที่เขาอยากให้ย่างเพราะเขาต้องการของที่ดีนั่นแหละแล้วก็ทำให้สวย เอาละเล่ายาวไปไม่มีเรื่องอะไรใหม่มากกว่านี้แล้วก็เล่าเป็นเรื่องๆไปนะครับ เดี๋ยวจะลืมกัน ก็เลยทำคลิปบ้าง พอได้หายคิดถึงกันขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะครับผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันได้ยินดีน้อมรับทุกคำ ติชมนะครับผมก็เป็นมือสมัครเล่นคนหนึ่ง หัดทำคลิปไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเลยหรอก นะครับ ถ้าอยากจะมาดูการเลี้ยงมาที่บ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าก็ มาถึงหน้าอำเภอจอดรอตรงนั้นก็ได้โทรหาผมได้ตลอดยินดีเลยครับผมสวัสดีครับ